ตอนนี้ก็โอ้โหผสมไปหลายอย่างนะครับ จะว่าเป็นไข่เจียวก็ไม่ใช่นะเพราะว่าผมอาศัยแบบ มีผักชีมีผักหอม มีน้ำพริก มีน้ำของน้ำพริกที่ทำ อะไรนะน้ำพริกปลากระป๋อง นะเดี๋ยวใกล้สุกแล้วเดี๋ยวอาจารย์ใส่ บางทีมันก็ไม่เป็นแผ่นหรอกครับ นะแต่ว่าก็น่าจะพอไปได้นะ คือ อุ้ย มีไหม้แล้วมีไหม้แล้ว เราต้องระวัง อันนี้ไม่ได้มาสอนทำข้าวนะครับ ทำให้กินทำให้ดูเฉยๆมีไหม้มีไหม้ ทำให้ดูว่ามันไหม้ทำยังไงประมาณนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ไข่เจียวยังเผ็ดพอดีผมใส่พริกสดลงไปด้วย มันคงเจอกับ นี่ผมซื้อเซลฟี่มาใหม่นะนิ่งรับรอง เดี๋ยวให้ดู ไม่ขายไม่ขาย หาซื้อเอง หรือจะขายดีไหม เออเห็นไหม ร่วงแล้วก็ต้องทิ้ง แล้วก็ใส่จานนะจ๊ะ โอ้กินได้นะ อันนี้ทำกินเองเด้อ ทำกินเองเด้อ อย่าบ่แม่นทำให้ลูกค้ากินเด้อ นะ ถ้าจะกินที่ร้านก็กุ๊กทำให้นะครับ